โอเควันนี้เราจะมาเป็น Trollface แล้วต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นานที่สุดคือห้ามตาย ผมมี funny dollar 110แล้วผมจะไปซื้อ omega sandwich ผมจะใช้ Trollface ได้ให้ได้นานที่สุด ดูกันว่าจะนานแค่ไหนตอนแรก หนึ่ง โฟ omega sandwich เอาล่ะ บู เริ่มตอน100มานี่นักมวยบัวโท โนก็ดีเลย เฮ้ยแดกมัน โอเค เอ้ย ชิบหาย โอเค อ้าว ตาย ตายฮิลุเลย โอเคต้องเก็บกระดูกก่อน จะได้มีเงินไปซื้อของเอาไปฮิว นี่อ้าว เออ เออ โอเมก้าแซนด์วิช ต้องหนี สู้ไม่ได้ ฟังจริงแล้ว โอเค โอเคไป no ตาย โอ้จะตายแล้วเว้ย โอเคหนี มันตามมาเรื่อยๆเลย โอเค ไอ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มันต้องไปซื้อของว่ะ โอเค เฮ้ย no โอเคหนี โอ้ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้ ห้ามตาย นานแค่ไหนไม่รู้ โอเค เร็ว เยี่ยม กิน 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 โอเค กิน โอเค พร้อมแล้วเว้ย โอเค ไป โยก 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 เอ้ย โอเค เร็ว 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 พี่กลับมา No เร็ว แดก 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 อ้าว บ้า ก็ประมาณนี้เนาะ ใช้เวลาไป 4 นาทีกว่า บ๊ายบาย ก็มีประมาณนี้